You sing the English song the best.
จำได้ไหมอ๋ออ๋อ intro ก่อน intro intro ก่อน intro ก่อนอีกทีอีกทีเพื่อนๆอีกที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  จำได้ไหมดอกไม้ดอกนั้นที่ฉันผูกมันกับเธอเมื่อวันที่เราอยู่ข้างกันฉันทุกวัน มันจะสวยเป็นพิเศษเมื่อเราได้พบกันจำได้ไหมอะไรที่เราชอบทำด้วยกันเมื่อวันที่เธออยู่กับฉันฉันยังทำแบบเดิมในทุกวัน แต่มันไม่เห็นมีความสุขเมื่อเราต้องไกลกัน และฉันก็ซ้ำๆทุกวันมีเพียง ภาพเธอในนั้น ได้แค่รอและ รอวันที่ดอกไม้จะบานอีกครั้ง มีคนคิดถึงเธอแล้วเธอรู้สึกได้หรือเปล่าคนที่คิดถึงเธอนั่งมองฟ้าและคิดถึงวันเก่ากี่ราตรีที่เลยผ่านแต่ละคืนช่างยาวนานทุกนาทีมันนานเป็นชั่วนิรันดร์มีคนคิดถึงเธอเขามีแต่เธอในยามคืนและวันทรมานเหลือเกินเมื่อไรจะวันนั้นวันที่เธอจะกลับมาวันที่ได้อยู่ข้างกันดอกไม้ที่รอฝนก็เหมือนคนที่นี้ที่รอเธอ I'm missing you ยังใช่ไหม ยังใช่ไหม ถ้าเข้าสกิลเลย Wake up in the morning ก็เป็นแบบเดิมในทุกเช้าใช้ชีวิตอีกวันและอีกวันไปด้วยความเหงาคิดคิดแต่เพียงแต่เรื่องราวแต่ไม่รู้ว่าเธอจะเป็นมาหรือเปล่า Every time I think about you ฉันทรมานแบบที่เธอไม่เคยรู้ และฉันก็ซ้ำๆทุกวันมีเพียง ภาพเธอในนั้น ได้แค่รอและรอวันที่ดอกไม้จะบานอีกครั้ง มีคนคิดถึงเธอ แล้วเธอรู้สึกได้หรือเปล่า คนที่คิดถึงเธอ นั่งมองฟ้าและคิดถึงวันเก่ากี่ราตรีที่เลยผ่านแต่ละคืนฉันยาวนานทุกนาทีมันนานเป็นชั่วนิรันดร์มีคนคิดถึงเธอเขามีแต่เธอ ยามตื่นและฝันทรมานเหลือเกินเมื่อไรจะวันนั้นวันที่เธอจะกลับมาวันที่ได้อยู่ข้างกันดอกไม้ที่รอฝนก็เหมือนคนที่มีที่รอ ฮุกอีกทีนะด้วยกันครับพี่ๆครับทุกคนมาด้วยกัน มีคนคิดถึงเธอแล้วเธอรู้สึกได้หรือเปล่าคนที่คิดถึงเธอนั่งมองฟ้าและคิดถึงวันเก่าในนาทีที่เลยผ่านจากเธอที่ยาวนานทุกนาทีมันนานในชั่วนิรันดร์มีคนคิดถึงเธอเขามีแต่เธอยามตื่นและฝันทรมานเหลือเกินเมื่อไรจะวันนั้นวันที่เธอจะกลับมาวันที่ได้อยู่ข้างกันดอกไม้ที่รอฝนก็เหมือนคนที่มีที่รอเธอ Love Is Entertainment ครับ แล้วก็ค่ายในเครือพันธมิตรนะครับ
ครับ
พี่จี๊บครับ
ฮะ
ขอบคุณคนดูเลยครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆอ๋ออ๋อ
ใช่ใช่ wrap up เลย wrap up เลย
วันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่ทั้งมาจอยกันที่นี่นะครับแล้วก็ทั้งทั้งเอ่อทางบ้านนะครับก็พวกเราทุกคนก็รู้สึกว่าอยากจะทำอะไรที่มันเราสามารถทำได้อะเชื่อว่าไม่จำเป็นต้องเป็นสตางค์นะเป็นอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เราสามารถจะช่วยเอ่อเพื่อนพี่น้องนะครับคนชาติเดียวกันได้นะครับตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะเชียงรายละเราก็ไปแบบอีสงอีสานอะไรมันหลายจังหวัดมากๆเลยนะครับวันนี้ก็นอกจากเอ่อน้องๆเลวิสนะครับขอบคุณน้องอิงมากๆนะครับขอบคุณสาวๆทุกคนมาเบลอุตส่าห์ลงมาหมอก็อุตส่าห์มานะครับ
พี่พีคมาเบล ปุยเมฆอลินวี
ใช่
พี่พี่วงมีน พี่พี่วงซีซั่นไฟว์และอื่นๆก่อนหน้านี้อีกเยอะแยะมาก
มีนะครับ เยอะมากเลยนะครับโดยเฉพาะยิ่งครับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่มานั่งรอตั้งแต่เช้าเลยขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณมากๆครับมึงก็อย่าส่งมาเยอะสิเนี่ย
ยังไม่ได้อะไรเลย ไม่มีอะไรตอบแทนครับฮุกนี้หนึ่งทีครับทุกคนครับ ไปด้วยกันไลฟ์ด้วยกันปิดไลฟ์เลย bye bye มีคนคิดถึงเธอและเธอรู้สึกได้หรือเปล่าคนที่คิดถึงเธอนั่งมองฟ้าและคิดถึงวันเก่ากี่นาทีที่เลยผ่าน ทุกนาทีมันนานไม่ชั่วนิรันดร์มีคนคิดถึงเธอเขามีแต่เธออยากเป็นและฝันทรมานเหลือเกินเมื่อไรจะวันนั้นวันที่เธอจะกลับมาวันที่ได้อยู่ข้างกันดอกไม้ที่รอฝนก็เหมือนคนที่นี้ที่รอ
ขอบคุณครับ อัปเดตยอดบริจาคตอนนี้นะครับในช่วงท้ายนะครับ บัญชีตู้บริจาคนะครับ จบที่ สองล้านสี่แสนแปดหมื่นแปดพันสามร้อยแปด บาทครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะช่วยบริจาค